ร้านค้า
สีมาหลัง
กลับเลยกลับเลย ฝากพี่ด้วยนะเบอร์สามนะฝากคุณพ่อแม่ด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ บ้านท่านเลย สบายไหม
ร่มรื่น เนี่ยร่มรื่น
ดีครับ
ฝั่งนี้ด้วยเลย
อืม
เบอร์สามนะลูก
หนูฝากเบอร์สามด้วยลูก
ให้แม่นะ แม่หรือยาย
ฝากยายด้วยเนาะยายสวัสดีครับ ขออนุญาตฝากเบอร์สามด้วยนะครับ ครับ ฝากพี่ด้วยนะพี่ชาย ด้วยครับโอ้วนวนได้เนาะ ตามไหมฮะตามไหมฮะ อ๋อ ตามตันเดี๋ยวเลย ฝากเบอร์สามนะครับขออนุญาตแนะนำตัว ขออนุญาตเข้าบ้านเราหน่อยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปนี่เนาะ โอ้ยยิงอะไร ผมพี่ชัยผู้สมัครเบอร์สามครับ ฝากคุณเอาด้วยนะครับ ครับฝาก สวัสดีพี่ชาย พี่ชัยเบอร์สามนะครับ เบอร์สามครับข้างในมี ไปเข้ามาหลายหลัง
อืม
ได้เลยเหรอขอบคุณมากครับ เข้าไปเข้าไปมีบ้านเยอะไหม เยอะเยอะ เดี๋ยวค่อยออก
สวย คือข้ามรั้ว ดูเนื้อ
เขตเดิน
ครับ เดี๋ยวพากันดู ดูไป ไปดูเลย
ไม่เลือกก็ ไม่รู้จะทำไง บ้านผมมีสองผมสู้กับโคกสำโรง เอาอำเภอเมืองนะอำเภอเมืองมันแสน โอเคขอบคุณมาก เบอร์สามครับ แฟนนายกยุ้ยครับขอบคุณมากครับ
จะหาโฟกัสให้ไง
ขออนุญาตฝากเบอร์สามด้วยนะครับผมเป็นนายก ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับ
ครับ บอกพ่อด้วยนะ บอกแม่ด้วย
เกี่ยแม่ดิ
ชัยเกียรติวินัยสกุลนะครับ
โอ้นี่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 
ตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริงจริงตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริงตัวจริงตัวเป็น
ไอ้ไอ้ไอ้
โอเคขอบคุณมาก
แต่บอก หาดูนะอันหนึ่งที่ไม่ชอบเลยนะ
ไป ก็โอเคท่านเดียว
ไม่ชอบสีส้ม ยอมตายเพราะสีส้ม
เอา คือ
แค่หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ไม่
คือเกียร์
ไม่
ชอบเลย
ไปลูก
เอาเนาะ
ไม่เอา
โอเค
ร้อยเลยไม่เอาเลย
เอาสีเดียว
ไอ้จ้องลูกศิษย์เฮียองค์
โอเครู้จัก
มันมันมันเดี๋ยวบอกตัวแล้ว
ลูกศิษย์เฮียองค์
มันจะมีที่
เจ้ายังไทยอยู่นี่คือสมัย
บอกไม่เลยมันจะมีเรื่องสองทาง
ออกทีวีออกทีวีออกทีวี
เหรอ
ให้ออกเลยนะพูดเรื่อง
ลูกศิษย์เฮียองค์ไหมเนี่ย
ให้ยอมตายนะ
อ่ะ
ไอ้อันเนี้ยทีนี้ไอ้
ลุก
ไอ้นี้นะ
เท้ง
ลุกมา
เอานายกยุ้ย
แล้วคราวนี้มันมันมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งไอ้อนุทินนะ
เอาเสีย แกไหม
อนุทิน
อันนี้มันก็มีแบ่งกันอยู่นะ
ใช่ครับ
พูดตรงนะ
ว้า
ลูกฉันไม่เก่งเหรอ
ยทำอะไร
เดี๋ยวลูกทำอะไรเก่งเหรอ
ตอนลูกทำไมหล่อจังเลย
พี่ชัยพี่ชัย
ทำไมหล่อจังเลย
เอ้าบอกนะ ไม่เคยที่มันนะ
คะแนนจากได้
กับแฟนแกก็เป็นนายกอยู่ทุกมือเนี่ยนายกเทศบาลหาบ้านเฮาเนี่ย
เอ อก็นั่นแหละ กูหาอยู่เนี่ย
ผมน่ะลูกศิษย์เฮีย
หาให้
เออนี่นี่
องค์
เขาไม่หากันหมดแล้ว
นี่ นี่ลืมนี่ลืม
ลูกศิษย์ปกติเลยแหละเฮียองค์อ่ะ
ศิษย์เก่าเฮียโอ่งศิษย์เก่าเฮียโอ่งเคยทำงานด้วยกันที่นี่เยอะเนาะ
ครับผม
ทำงานบ้านเราเยอะมาก
ของผมเนี่ยนะ แฟนผมไอ้โซนเนี้ย
อ้าวชอบ
โอเค
เพื่อนผมเนี่ย
เอาเอาสักกระบอกไป
เออเดี๋ยวครับ
ยังไงผมสั่งได้หมดไม่ได้คุย
อ้าวสั่งไว้เลยเอาเบอร์สามเบอร์เดียวนะ
อันไหนก็ได้แต่จะเอาเงินมาแจกผมนะ
ครับ